สวัสดีเพื่อนๆนะครับที่สนใจเรื่องของการทำเว็บไซต์กันทุกคนเลยนะครับผมคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะมาเป็นการบอกแล้วก็ อธิบายเกี่ยวกับการเลือกใช้ธีมนะครับผมอ่า นะครับเพื่อนๆก็เข้ามาที่เว็บไซต์ของเพื่อนๆเนาะจากนั้นเข้าไปที่หลังบ้านนะครับก็ คลิกชี้เอาเมาส์มาชี้ตรงชื่อชื่อเว็บไซต์ของเพื่อนๆนะครับจากนั้นกดมาที่หน้าควบคุมได้เลยนะครับจากนั้นอ่ารอสักครู่ เมื่อเราเข้ามาหน้าควบคุมได้แล้วนะครับผมเรามาที่ธีมนะครับ ธีมคืออะไรธีมก็คือรูปแบบนะครับรูปแบบเว็บไซต์นะครับที่ จะเป็นหน้าตาต่างๆนะครับที่ผู้ พัฒนา ได้ออกแบบมาให้เราใช้กันนะครับทีเนี้ย default WordPress theme มันก็จะมีมาให้สามตัวเนาะอ๋ออันนี้ก็คือจะธีมเป็นธีมฟรีเนาะเราสามารถเลือกใช้ได้เลยแล้วแต่เราเนาะ ทีนี้มันมีรุ่นใหม่มาเราสามารถกดอัปเดตได้เลยนะครับนี่เห็นไหม รอสักครู่นะครับมันก็จะอัปเดตธีมให้เราอัตโนมัติเลยนะครับเราไม่ต้องทำอะไรนะครับระบบก็จะทำการเอา coding ตัวใหม่มาใส่ให้เรา นะครับอัตโนมัติเลย ปัจจุบันผมใช้ธีมนี้อยู่เนาะรูปแบบหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหมนี่แดงๆเนี่ย ปุ๊บเนี่ยเป็นอย่างเงี้ย อ่าเนาะ บอกว่าอัปเดตล้มเหลวแล้วโหลดล้มเหลวยังไม่ได้อ๋อ คือ เราจะอัปเดตไม่ได้นะเพราะว่าเราทำไว้ใน เครื่องตัวเองเนาะเราจะต้องเอาขึ้น hosting เนาะ อย่างนี้ก็ไม่เป็นไรเพราะยังไงเราไม่ได้ใช้ธีมนี้อยู่แล้วเราปิดไปนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาลองเปลี่ยนธีมให้เพื่อนๆดูกันเนาะเอาอันนี้ละกันอลองดู อ่าเราเปลี่ยนธีมแล้วเราเรามาลองดูกันนะครับว่าเว็บไซต์เราจะเปลี่ยนหน้าตาไหม เห็นไหมครับเว็บไซต์เราก็จะเปลี่ยนหน้าตาไปเลยเนาะ อืมเราไม่ต้องทำอะไรนะครับอ่ะเรามาลองดูเพิ่มเติมนะครับ เห็นไหมมันก็จะมีธีม ให้เราเลือกต่างๆมากมายเลยนะครับเราชอบแบบไหนเราต้องการแบบไหนนะครับ เนาะ ถ้ายังไม่จุใจนะครับเพื่อนๆสามารถเข้าไปดาวน์โหลดไปซื้อกันได้ที่เว็บไซต์ ThemeForest นะครับผมพิมพ์ไปเลยนะครับ themeforest dot net นะครับ ส่วนที่เราจะมาดูกันก็คือในส่วนของเว็บ ธีมแล้วก็เทมเพลตตรงนี้นะครับอ่าอันนี้มันก็จะมีให้ดูว่า เห็นไหม WordPress Theme ก็คือ ทั่วไปยังไงนะครับ e-commerce e-commerce นี่ก็คือเกี่ยวกับเว็บไซต์เกี่ยวกับขายของ Site Template นี้ก็จะเป็น Template เอช ที เอ็ม แอล นะครับตรงนี้ส่วนนี้จะไม่เกี่ยวกับ WordPress นะ WordPress ของเราก็จะเป็นในส่วนของตรงนี้ ซี เอ็ม เอส แล้วก็อะไรพวกนี้นะฮะ อืม เรามาลองพิมพ์กันดูเลยดูเลยดีกว่า ถ้าเราจะทำเว็บไซต์บล็อก อ่าบล็อกเราก็พิมพ์ไป ปุ๊บ search ไปดูซิว่า เทมเพลตที่เกี่ยวกับบล็อกเนี่ย มันมีอะไรบ้างทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็จะมี category ให้เราดูนะครับ เราอาจจะกำหนดไปเลยนะครับว่าเราจะเอาเทมเพลตที่มันจะใช้งานกับ WordPress อย่างเดียวแล้วเราก็กดไปที่ WordPress มันก็จะ WordPress มันจะมีเทม เทมเพลตอยู่ ห้าพันสามร้อยหกสิบเก้า เทมเพลตเนาะ อืมเราก็ดูเลยเห็นไหม มีอะไรบ้างเราก็จะ search ค้นหาไป เกี่ยวกับธุรกิจของเราเนาะ สาเพื่อนๆสามารถเลือกได้ตามใจชอบเลยนะครับ หรืออาจจะไม่รู้ว่าเลือกอันไหนดีอันไหนดีเราสามารถไปที่ Best Seller ได้นะครับเราก็ธีมไหนขายดีแสดงว่ามีคนใช้เยอะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เพื่อนๆก็ลองศึกษากันดูนะครับว่า เว็บไซต์ที่เราจะทำเนี่ยมันเหมาะกับธีมรูปแบบไหนนะครับสามารถค้นหาเอาธีมค้นหาใน YouTube ได้นะครับอย่างเช่นอันนี้ขายดีอันดับหนึ่งเลย ขายได้เท่าไหร่เนี่ย หกแสน หกแสนกว่าครั้ง โอ้ถือว่าเยอะเลยนะครับเราลองมาดูวิดีโอกัน มีสอนไหม อ่ะเอาชื่อไป search YouTube ดูซิว่าจะมีสอนไหมผมคิดว่าน่าจะมีนะ ธีมระดับนี้ เห็นไหม มีสอนหมดเลยนะครับผมอืม ลองเพื่อนๆก็ลองไปเปิดดูกันเนาะ อันนี้ก็เป็นทริคอย่างหนึ่งนะครับในการเลือกธีมนะครับดูยอดขายดูอย่าลืมดูดาวด้วยนะครับ เข้าไปดูอ่านดูด้วยว่าเขาคอมเมนต์ยังไงนะครับ รีวิวนี้ก็ อืมส่วนตัวผมเชื่อถือได้ไม่ไม่มากนะฮะ แต่ก็ดูไว้ก็เป็น เป็น อีกหนึ่งการตัดสินใจประกอบการตัดสินใจของเรานั่นเองเนาะ อืม ส่วนคอมเมนต์นี้ส่วนใหญ่ผมจะดูดูที่คอมเมนต์มากกว่านะครับว่าเขาคอมเมนต์ติยังไงเขาคอมเมนต์ ยังไงอะไรเงี้ยมีปัญหาเกี่ยวกับธีมไงเราสามารถรู้ได้เลยนะครับ เนาะถ้าเพื่อนๆอ่านไม่ออก เดี๋ยวนี้สมัยนี้ก็มี Google แปลภาษาเนาะถ้าเพื่อนๆใช้ Google Chrome ก็คลิกขวาแล้วก็กดแปลภาษาได้เลย เนี่ยมันก็จะเป็นภาษาไทยได้เลยแล้วก็เราจับต้นชนปลายเอานะครับสลับเป็นภาษาอังกฤษบ้างภาษาไทยบ้าง เราก็ลองดู เนาะครับผม อืม ขายหกสิบเหรียญลองดูซิหกสิบเหรียญกี่บาท หนึ่งพันเก้าร้อย บาท หนึ่งพันเก้าร้อย บาทขายได้กี่ครั้งเนี่ย หกแสน ดูดิว่าธีมนี้ขายได้แล้วกี่บาท หนึ่งพันเก้าร้อย คูณ หกแสน สิบ ปึ๊บ ขายได้ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านพันกว่าล้านบาทแล้วนะครับสำหรับธีมนี้ <laughs> โอเคนะ เพื่อนๆก็ลอง อืม ศึกษากันดูเนาะว่า ธีมตัวไหนเหมาะกับธุรกิจของเพื่อนๆเนาะ อ่า เรามาลองดูธีม เกี่ยวกับขายของกันบ้างไหม ขายของเหรอ อืม ไม่ใช่สิ ต้องกด อันนี้ เรามาลองกันดูกันนะครับ อืม นี่มันก็จะมีธีมขายของขึ้นมาเยอะแยะมากมายให้เราเลือกเลยนะครับ อย่าลืมนะครับสำคัญนะครับ เราจะต้องเลือกที่มันเป็นใช้งานกับ WordPress เท่านั้นนะครับผม เพราะว่า ซี เอ็ม เอส ที่เราติดตั้งไปมันเป็น WordPress เนาะ ทั้งนี้ในนี้มันก็มีขายหลาย ซี เอ็ม เอส มากเลย มันจะเป็น Joomla อะไรนะครับ มีเยอะแยะมากมายเลยเนาะ อืม สมรัก เอานี่แล้วกันนะ สุ่มๆไป เอาเขียนดีกว่า วิธีการดูนะครับว่าธีมไหนมันเป็นของ WordPress หรือจะเขียนอย่างนี้ก็ได้ หรือจะเขียนว่า in WordPress ก็ได้ ถ้าไม่ชัวร์ อ่า วิธีการดูนะครับว่าธีมไหนของ WordPress ก็ง่ายๆเลยนะครับ อ่ะ เพื่อนๆลองคลิกเข้ามาดู ปึ๊บ อ่า เลื่อนลงมาตรงนี้นะครับ นี่ เห็นไหม Compile WooCommerce WooCommerce นี่ก็คือเป็น plugin ที่ใช้งานกับ WordPress นะครับผม Software Version เห็นไหม เขียนเลยว่า WordPress ธีมนี้สามารถใช้งานได้กับ WordPress รุ่นไหนบ้าง บลาบลาบลา เขียนได้หมดเลยนะครับ อืม ดูว่าเขาอัปเดตยังไงอะไรสามารถคลิกเข้าไปดูได้นะครับ อ่ะ อาทิเช่นนี้เราสามารถคลิกเข้าไปดูตัวอย่างของเทมเพลตได้นะครับ เนาะ นี่เห็นไหม ปิดไป ปุ๊บ สมมตินี้ อ่า เห็นไหม เทมเพลตก็คือเราติดตั้งปุ๊บมันก็จะได้แบบนี้เลย ถ้าเพื่อนๆขายของก็จะเพื่อนๆก็จะได้เทมเพลตแบบนี้เลยนะครับ ก็เลือกดูเอา เนาะ โอเค เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างองค์กรให้ดูนะครับ ที่องค์กรที่ใช้งาน WordPress เนาะ เป็นอะไรดีอะ เป็นนี้แล้วกัน เป็นค่ายเกมแล้วกัน ค่ายเกมก็ใช้งาน อของ PlayPark อ่า PlayPark เนี่ย อย่างเนี้ย PlayPark เนี่ย เขาก็ใช้ WordPress ในการทำเว็บไซต์เนาะ เนี่ย WordPress นะครับ หรือตัวเว็บไซต์หลักของเขา เนี่ย ก็เป็น WordPress เข้าไม่ได้ เดี๋ยวสักครู่นะฮะ เนี่ย อืม ทำไมเว็บไซต์เขาเข้าไม่ได้ล่ะ เข้าได้แล้ว โหลดช้า เนี่ย สวยๆอย่างเงี้ย ใช้ WordPress ทำนะครับ อืม เกมของเขาทั้งหมดเนี่ย ใช้ WordPress ทำหมดเลยนะครับ มันจะเป็น Audition นะ เนี่ย อืม อันนี้ อันนี้ไม่ใช่ WordPress นะ อันนี้เป็น เอช ที เอ็ม แอล เดี๋ยวลองคลิกเข้าไปดูเว็บไซต์เขา Enter your site Enter site เนี่ย ถามว่าดูยังไงว่าเป็น WordPress อ่ะ เอาเกมนี้แล้วกัน อ่ะ ดูยังไงว่าเป็น WordPress ผมโมเมไปหรือเปล่า อะไรอย่างนี้นะครับ ไม่นะครับ เรามาลองดู วิธีเช็ค วิธีแรกนะครับ กด Ctrl บวก U นะครับผม มันจะเข้าไปดู source code นะครับ จากนั้นเราลองพิมพ์ Ctrl F เพื่อค้นหา พิมพ์ว่า ทีม อ่า อ่า เห็นไหมนี่ บอกแล้วนี่ โยกังเพปาร์ค ดับเบิลยู พี Content เนาะ ทีมอะไร นี่ทีมนี้เลยนะครับ ที่เขาใช้ นี่เขาใช้ทีมนี้นะครับ เนี่ยเว็บเนี้ยเนี่ย ใช้ทีมนี้เลยนะครับ เรามาลองเอาชื่อทีมนี้มาค้นหาดูนะครับ ใน ThemeForest มีไหม ปุ๊บ มีสิ ต้องมี เพราะว่าผมก็เคยซื้อทีมนี้ <laughs> บึบเข้ามานะครับ ผมเป็นทีม magazine นะครับ แนว magazine แนวข่าวที่ค่อนข้างยอดนิยมเลยก็ว่าได้นะครับ ยอดขายก็ เก้าหมื่น กว่าครั้ง โอ้ ถือว่า ถือว่าสุดยอดเนาะ เห็นไหม อ่า ทีมนี้ก็น่าสนใจนะครับ เนี่ยมันมี demo ให้ดูเยอะแยะมากมายเลย เนี่ย เนี่ยเห็นไหมครับ จะเอาไงล่ะ ก็สามารถเลือกได้เลยนะครับ เดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้านะครับ ผมจะมาสาธิตวิธีการซื้อธีมตรงนี้แล้วกันเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะมา config จะมาการสอนการใช้งาน เอาธีมนี้แหละ อืม สอนการใช้งานนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวจะเป็นธีมอะไรนี่ผมขอดูอีกครั้งนึงดีกว่าเนาะ อาจจะเป็นธีมนี้ก็ได้ อืม เพราะธีมนี้ผมก็ซื้อมาแล้ว แต่ต้อง เนี่ยครับ เห็นไหม สวยๆทั้งนั้นเลย โอเคนะครับผมก็คลิปวิดีโอนี้ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามกันมานะครับผมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อที่เวลาคลิปใหม่ๆออกมาจะได้ไม่พลาดนะครับผม ก็ขอยังไงก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามกันมาเนาะฝากกด อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ กดไลค์ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะได้อัดคลิปใหม่ๆสอนออกมาให้ดูกันเนาะ ฟรีๆเลยแบะๆไม่มีกักเลยนะครับผม โอเคนะครับคลิปนี้ก็ต่อไปก็ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ